เฮ้ยจ้า นาตยา มา เฮ้ย เฮ้ยหยุด เอาหนีหนีหนีกู เฮ้ย
ฆ่ากูเลยสิวะ
ปากดีเหรอ
แหมกูเด็กหน่อยจะเก็บไว้ทำผัวมึงไงฮะ ปากดี ฆ่ากูเลย มีทาง ก็ได้
ตบปากก็ดีไหมมึงนะฮะ ให้ให้เมียกูขอแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้กำลังลมไม่ดีเว้ย
ปากดี ก็ได้มีทาง เนี่ยว่าแม่นักยาคนนี้
ฆ่ามันฆ่ามัน
มอบชีวิตให้กับลูก แล้วมันไม่มีความหมายกับลูกเลยสักนิด ถ้าอย่างนั้น โอ้ยนาตยาก็ขอชีวิตและปัดซบของมึงคืนให้กับกูเถอะวะอย่ายุ่งนะมึง
นาตยา
พ่อป๋า พ่อป๋า พ่อป๋าเพื่อนของฉันด้วยแม่ค่ะพ่อป๋า พ่อป๋าไปที่ไว้พอดีเลยมันจะฆ่าของฉันเนี่ยค่ะ
โอ้ป๋า
เฮ้ยทำอะไรป่า
เจอนักเตะป่า
ยกป่าใช้ไม่ได้นะ
ป๋าใช่เหรอ
ในทีนี้ ป่าจะลำบากนะลูก
มันจะฆ่าของฉัน เสด็จพ่อ
นาตยา
ไม่ต้องบอกฉันฆ่ามันแก้แค้นกับเสด็จแม่ด้วย ไอ้ลูกอะไร นี่มึงยังมีชีวิตอยู่อยู่เหรอวะ โอ้นึกว่ามึงตายไปแล้ว
อัตยาอย่าปาแกระเบิด
ระวังตัวด้วยพี่จัดการเอง เอา เย้ จึง เฮ้ย
เสด็จพ่อ
เอาเย้
ช่วยด้วย